สวัสดีครับ ผมนายณัฐพล สมสวัสดิ์ วันนี้ผมเดินทางมารีวิวนะครับขายที่ดิน นะครับอยู่ที่บ้านละมง ตำบลณรงค์ อำเภอศรีณรงค์จังหวัดสุรินทร์นะครับ ที่ดินแปลงนี้อยู่ตรงนี้เลยครับเนี่ย เป็นที่ดินแปลงสวยนะครับสี่เหลี่ยมหน้ากว้าง นะครับน่าสนใจนะครับอยู่ติดกับถนนทางหลวงเลยนะครับ สาย 2371 นะครับระหว่างอำเภอสังขะ นะครับเพื่อที่จะเดินทางไปที่อำเภอศรีณรงค์ นะครับเพราะฉะนั้นผมขออนุญาตกลับกล้องก่อนนะครับเพื่อที่จะรายงานเกี่ยวกับ ที่ดินแปลงนี้ต่อไปนะครับ นี่ครับที่ดินแปลงนี้นี่อยู่ตรงนี้เลยครับ โอ้เป็นที่ดินที่น่าสนใจมากๆนะครับ มีหน้ากว้างถึง75 เมตรนี่ แล้วก็มีป้ายนะครับมาถึงก็จะมีป้ายตรงนี้ นะครับบอกอย่างชัดเจนนะครับเนื้อที่3 ไร่ 2 งาน 9 ตารางวา นะครับราคาขายไร่ละ 900,000 บาท 900,000 บาทโอ้ราคานี่ถือว่าเหมาะสม นะครับเพราะว่าเป็นที่ดินที่อยู่ติดกับทางหลวงนะครับทางหลวงแผ่นดินเลยนะครับ แล้วก็เป็นทางที่มีการเชื่อมต่อระหว่างอำเภอสังขะนะครับไปที่อำเภอศรีณรงค์ นะครับถ้าไปทางนี้เนี่ยถ้าไปทางทิศใต้นะครับ ก็จะเข้าไปที่ นะครับอำเภอสังขะ แล้วก็ไปที่อำเภอบัวเชษนะครับ แต่ถ้าไปทางทิศเหนือเนี่ยนะครับ ก็จะไปที่อำเภอศรีณรงค์ นะครับอำเภอศรีขอรภูมิ นะครับไปทางนู้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนี่สำหรับท่านมาแล้วนี่สังเกตง่ายๆจะมีบ้านฝรั่งครับเนี่ย <laughs> เนี่ยหลังคาแดงๆนะครับแล้วก็มีนะครับเสานะครับเสาสัญญาณโทรศัพท์ตรงนี้นะครับเนี่ยขับมาก็จะเจอ แล้วก็ที่ดินแปลงนี้เนี่ยมาถึงก็จะมีป้ายนะครับ ป้ายของผมเนี่ยตั้งเทเลอร์เลยครับเนี่ยตรงนี้แหละครับ <laughs> นะครับ เป็นที่ดินนะครับสี่เหลี่ยมพื้นผ้าหน้ากว้าง นะครับเหมาะมากๆนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหา นะครับทำเลอาจจะนะครับมองหาเพื่อที่จะสร้างปั๊มน้ำมัน นะครับปั๊มน้ำมันนี่ส่วนใหญ่แล้วก็นะครับหน้าที่ดินเนี่ยจะต้องไม่น้อยกว่า60 เมตรนะครับ แต่ที่ดินแปลงนี้นี่สี่เหลี่ยมพื้นผ้าหน้ากว้าง อยู่ที่75 เมตรครับโอ้ถือว่าเข้าเกณฑ์ นะครับได้พอดีพอดีเลยทีเดียวนะครับ หรือมาซื้อมาเพื่อสร้างปั๊มน้ำมันหรืออาจจะทำเป็น นะครับมาก่อสร้างเป็นบ้านจัดสรรนี่ก็โอ้ใช่เลยนะครับ บ้านจัดสรรนี่ก็ถือว่าเป็น บ้านจัดสรรขนาดกลางนะครับ โอ้จำนวนนี่หลายหลังนะครับเยอะทีเดียวนะครับพื้นที่นี่สวยงามนะครับ แล้วก็ถมที่นี่ก็ถมไม่มากนะครับ เพราะว่าเป็นที่ค่อนข้างจะสูงนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นนี่เราก็จะประหยัดในเรื่องของการถมที่ดินนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมใช้ดูเลยนะครับที่ดินแปลงนี้นะครับตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยถ้าไปตรงนี้ไปทางทิศตะวันตกแล้วก็จะเห็นต้นไม้เนี่ยต้นไม้ใหญ่ๆเนี่ยนะครับ เนี่ยเป็นจุดสิ้นสุดของที่ดินแปลงนี้ทางทิศตะวันตก แล้วก็ไปทางทิศเหนือก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้านับเป็นที่นาก็จะอยู่มี 1 2 3 4นะครับ4นานะครับ แปลงนาทั้ง4นะครับโอ้ใหญ่โตมโหฬารพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ด้านหน้าพื้นที่ด้านหน้านี่ก็ยังเหลือเยอะเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นนี่สำหรับการเดินทางนะครับ ก็ถ้ามาจากอำเภอศรีณรงค์ก็มาที่นี่ก็ประมาณ 6 กิโลเมตรนะครับ หรือมาที่อำเภอสังขะก็ประมาณ 10 กิโลเมตร นะครับ มาจากอำเภอลำดวนก็ 30 กิโลเมตรนะครับ มาจากอำเภอบัวเชษก็ 25 กิโลเมตร นะครับ หรือจะมาที่เขตเทศบาลเมืองสุรินทร์ก็ 50 กิโลเมตร นะครับ ทางเข้าออกสะดวกสบาย เป็นที่ดินที่มีอนาคตจริงๆครับ <laughs> น่าลงทุนมากๆนะครับ เพราะว่าเป็นทำเลทองนะครับ ราคาไร่ละ 900,000 บาทนี่ถือว่าราคาที่เหมาะสมมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับท่านใดที่มีความสนจิตสนใจก็ติดต่อมานะครับ ที่ผมณัฐพลพรหมสวัสดิ์ นะครับ หมายเลขโทรศัพท์ ID Line ก็ 099-280-1729 099 นะครับ 2801729 ส่วนรายละเอียดเนี่ยผมก็จะติดเอาไว้ใต้คลิปนะครับของช่อง YouTube นะครับ ต้องการที่จะขายบ้านขายที่ดินขายที่นาอสังหาริมทรัพย์ ก็ติดต่อมานะครับ ให้บริการด้วยใจนะครับ ราคาค่าบริการก็นะครับ 3% จากยอดขายนะครับ เป็นค่าบริการทั่วๆไป นะครับ ในการซื้อขายเกี่ยวกับบ้านที่ดินนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับขอบคุณไปยังเจ้าของ นะครับ เจ้าของที่ดินนะครับ โอ้ใจดีมากๆ และก็สวยด้วยครับ <laughs> นะครับ วันนี้ที่ได้ไว้วางใจนะครับ ติดต่อให้ผมกับณัฐพลพรหมสวัสดิ์ได้มีโอกาสมาทำการรีวิวนะครับ เพื่อที่จะเป็นสื่อกลางในการซื้อขายที่ดินแปลงนี้ต่อไปนะครับ ที่ดินเนื้อที่ 3 ไร่ 2 งาน 9 ตารางวา นะครับ ราคาขายไร่ละ 900,000 บาท วันนี้ขอบคุณมากๆ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ